สวัสดีครับเจอกันนะฮะวันนี้นะครับอัดมีรถขุดขนาด ยี่สิบ ตันนะฮะของยี่ห้อ CATERPILLAR นะครับมาแนะนำให้ชมกันนะฮะตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นตัวใหม่นะฮะล่าสุดของทางค่าย CATERPILLAR เขาเลยก็ว่าได้นะซึ่งเจ้าตัวนี้นะฮะชื่อรุ่นของเขาเนี่ยจะเป็น CATERPILLAR รุ่น สามสองศูนย์ อี นั่นเองนะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะเป็นรถขุดขนาด ยี่สิบ ตันจากยี่ห้อ CATERPILLAR นะครับนี่นะฮะตัว E นะฮะตัวใหม่ล่าสุดนะตัวนี้นะครับถ้าเกิดจะให้เทียบนะฮะกับรถที่ขายที่สุดเมโทรแคทบ้านเราง่ายๆเนี่ยเขาจะเทียบเท่ากับตัว CATERPILLAR สามสองศูนย์ จี ซี บ้านเรานั่นเองนะฮะแต่ว่าเจ้าตัวรหัสที่เป็น จี ซี เนี่ยเขาจะเป็นรถที่ผลิตและก็ประกอบที่ประเทศจีนแล้วก็เอามาขายที่ไทยนะฮะแต่ว่าเจ้าตัวรหัสที่เป็นตัว E แบบนี้เนี่ยจะเป็น original นะฮะเดิมๆจากญี่ปุ่นเลยผลิตและนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นทั้งคันนะครับนี่นะฮะแน่นอนเหล็กเหล็กเนี่ยเป็นเหล็กญี่ปุ่นหมดนะฮะเหนียวแข็งแรงทนทานแน่นอนนะครับตัวนี้นะครับนี่สวยๆนะฮะตูดเบ้งๆแบบนี้เลยนะฮะด้านหลังมีโลโก้ CAT ตีตาแบบนี้แล้วก็มีหนำซ้ำกล้องหลังนะฮะก็มีติดมาให้เรียบร้อยเลยเซฟตรง safety จัดเต็มนะครับตัวนี้นะครับนี่ CAT สามสองศูนย์ อี นะฮะอ่ะไหนๆเราอยู่ตรงนี้แล้วเปิดดูฝาข้างกันเลยนะครับนี่นะฮะ ฝาข้างสวยๆนะครับหล่อๆนะตัวนี้นะครับ นี่เลี่ยมๆเลยนะครับแล้วก็ตามสาย CAT นะมีตัวเปิดปิดสวิตช์แบตเตอรี่ตัวนี้ติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับก็ถือว่าดีมากๆนะตัวนี้นะครับนี่สวยๆนะครับ อ่าภายนงภายในอ่ะดูภายในแล้วกันไหนๆเรามาแล้วนะฮะ นี่นะครับหน้าตาภายในสละสลวยนะครับบอเบอร์กิฟดีมากๆนะฮะไม่มีรอยฉีกขาดนะแล้วก็ตัวหน้าจอนะฮะของเขาเนี่ยก็จะเป็นหน้าจอสีแบบใหม่หมดเลยนะครับสวยงามแล้วก็ดูง่ายมากๆนะครับตัวนี้นะโอเคเดี๋ยวผมปิดประตูก่อนนะครับเชฟ นี่นะฮะปิดแล้วก็จะประมาณนี้แอร์เอิงการทำความเย็นมาเย็นพร้อมใช้นะครับโอเคเดี๋ยวมาลองแรงปั๊มกันนะครับนี่นะฮะเดินผ่านหัวเก่งพอดีก็เลยขึ้นมาลองซะเลยนะครับนี่นะฮะก็กดตัวลอยได้สบายๆนะตัวนี้นะครับนี่นะฮะ อ่ากดตัวลอยได้นิ่มๆนะครับอันนี้คือรอบต่ำสุดนะครับลูกค้าครับนะฮะก็กดตัวลอยขึ้นได้สบายๆนะครับคอนโทรลเนี่ยใช้งานได้ครบดีปกติหมดนะตัวนี้นะครับนี่นะฮะกวักบูมเขาออกได้ปกติสวิงซ้ายสวิงขวาได้ปกติเลยนะครับมาโอเคเดี๋ยวมาลองตัวเดินกันบ้างนะครับลูกค้าครับนี่ก่อนจะไปในส่วนถัดไปนะครับนี่เดินหน้าถอยหลังนะครับ ไปปกตินะฮะบิดตัวไปมาซ้ายขวาได้ปกติเลยนะครับนี่อันนี้คือรอบต่ำนะก็บิดตัวสู้แรงได้ดีมากๆเลยนะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นการลองขับ test ของเขานะปั๊มเปิมแรงดีนะฮะตัวเดินแรงดีหมดเอาไปพร้อมลุยนะครับโอเคลงไปนะฮะดูส่วนอื่นกันต่อนะครับผมเชฟ นี่นะฮะ หล่อๆสวยๆนะฮะบูมเบิร์มรอยร้าวรอยดามไม่มีนะบุ้งกี่ก็เป็นบุ้งกี่ CAT แท้แบบนี้เลยตีตาโลโก้ CAT แบบนี้นะฮะเนื้อเต็มแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ตะขอยกน้ำหนักก็มีติดมาให้เรียบร้อยตามสายรถขุดญี่ปุ่นนะครับนี่สวยแห้งนะฮะตัวนี้นะครับช่องเก็บของด้านบนมีติดมาให้เรียบร้อยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราดูปั๊มกันก่อนนะครับก่อนที่จะขึ้นไปด้านบนกันนะครับนี่โอ้โกริบจัดนะฮะแห้งจัดนะฮะจุดรั่วซึมนี่ไม่ต้องถามถึงนะครับไม่มีเลยนะตัวนี้นะครับแห้งสวยดีมากๆนะครับนี่หล่อนะครับอ่ะขึ้นไปด้านบนกันเลยนะครับเป็นในส่วนของเครื่องยนต์ของเขานะแล้วก็ก่อนจะถึงเครื่องยนต์นะครับเดี๋ยวเราแวะดูมอเตอร์สวิงของเขากันก่อนนะฮะแหมเจอทางผ่านไม่ได้เลยแวะทุกจุดนะฮะนี่มอเตอร์สวิงแพ control แห้งกริบนะจุดรั่วซึมไม่ต้องห่วงไม่มีเลยนะครับคันนี้นะครับโอเคนะฮะมาเปิดเครื่องยนต์ดูกันในส่วนของตัวเครื่องยนต์ของเจ้าตัวนี้นะเขาก็จะใช้งานเครื่องเนี่ยเป็นเครื่องยนต์หกสูบเทอร์โบนั่นเองนะครับลูกค้าครับตามสายรถขุด ยี่สิบ ตันของ CAT นะหกสูบเทอร์โบแล้วก็รหัสเครื่องเนี่ยจะเป็น CATERPILLAR สี่ หกจุดหก นั่นเองนะครับตัวนี้นะเดี๋ยวมาดูสภาพเครื่องใกล้ๆกันนะครับ นะครับ อ่า สี่ หกจุดหก นะสภาพเนี่ยก็มาแห้งสวยดีทุกจุดนะครับจุดรั่วซึมไม่มีนะตัวนี้นะครับตามประกมประเก็นนะฮะโอลงโอลิงเนี่ยไม่มีจุดรั่วซึมเลยแล้วก็เสียงเครื่องการทำงานของตัวเครื่องยนต์ของเขาเองนะครับก็ทำงานได้แน่นนิ่มดีปกติเลยไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกติออกมาจากตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับอ่าโอเคอันนี้ก็เป็นสภาพรอบคันนะฮะสภาพภายในสภาพเครื่องแล้วก็เป็นการลองขับ test เบื้องต้นนะครับของเจ้าตัว CATERPILLAR สามสองศูนย์ อี สอง คันนี้นะครับก็ถ้าเกิดท่านไหนที่ดูแล้วสนใจนะฮะก็สามารถโทรเข้ามานะครับติดต่อสอบถามเพิ่มเติมนะฮะได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามาอาจก็จะมีรูปของเขานะละเอียดละเอียดรอบคันนะฮะพร้อมกับวิดีโอตอนขับตอนใช้งานของเขาแบบละเอียดละเอียดเลยก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูได้ชมกันต่างๆอีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าแห้งสวยทั้งคันนะฮะตามสายรถปีใหม่รุ่นใหม่นะพวกปั๊มตัวเดินเครื่องของเขาเนี่ยก็ทำงานได้แน่นแรงดีหมดเลยเอาไปพร้อมลุยพร้อมใช้งานได้เลยนะครับและก็ในส่วนของค่าตัวของน้องเขานะฮะตัวนี้เนี่ยอยู่แค่ล้านปลายๆเท่านั้นนะครับถ้าเกิดท่านได้สนใจนะอย่าลืมติดต่อเข้ามานะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้ที่นี้กับตัว CATERPILLAR สามสองศูนย์ อี สอง คันนี้นะครับถ้าเกิดท่านไหนที่ดูแลชอบนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ